ฝุ่นน้อยเนี่ย ผมดูมันฝุ่นน้อยนะมันก็ต้องตั้งอาหารน้อยๆนะ ตั้งกินน้อยๆ ทำอะไรถ่ายอะไร
สวัสดีครับวันนี้วง PRIMP มาเบ็ดปลาที่บ่อสร้างครับ โอ้เมื่อกี้เยอะตัวใหญ่ไป สิบเอ็ดกิโลครับแต่ไม่ได้ถ่ายไว้เมื่อกี้ แย่จัง
ดินจะเอาสักกี่กิโลดี
วันนี้กะจะเอา สามกิโลครับ วันนี้เอาเบ็ดชุดเล็กมาเล่น
เอากิโลแรกก่อน เอากิโลแรกก่อน
ยังไม่ได้จอมเลย
ไปยังไงแหละแอม
เนี่ยพี่
ผมเล่นอี้เลยเหรอพี่
เนี่ยนะ
ใหญ่หน่อยเดี๋ยวนักแขน
หน้ามันลอกอ่ะ
บล็อกบล็อกมันนัก
เอาเล่นน้ำขอบๆไปเลยเหรอ
จับดีก่อน